รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยกับรายการ kids D นะคะ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทยเป็นเด็กดีและเด็กเก่งค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงความใฝ่ฝันของน้องๆนะคะ การเล่นดนตรีการได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในวงโยธวาทิต ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันของน้องๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะอ้อมพร้อมทีมงานจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาพบกับเด็กต้นแบบของเราในรายการเด็กดีและเด็กเก่ง นั่นก็คือน้องๆจากวงโยธวาทิตของโรงเรียนหนองฉางวิทยาของจังหวัดอุทัยธานี น้องๆที่นี่เขาสร้างชื่อเสียงระดับประเทศ น้องๆเขาจะมีความสามารถอะไรมาโชว์คุณผู้ชมบ้าง ติดตามได้กับรายการของเราวันนี้ค่ะ
ในส่วนของโรงเรียนหนองฉางวิทยานะคะ ก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะคะ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,400 กว่าท่านนะคะ มีบุคลากรของเราประมาณ ถ้าเป็นข้าราชการครูนะคะ ประมาณ 120 นะคะ แล้วก็มี ครูอัตราจ้างลูกจ้างชั่วคราว รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาเราก็รวมๆแล้วก็100 กว่าท่านนะคะ ส่วนในส่วนของโรงเรียนนะคะที่ส่งเสริมนักเรียนวงโยธวาทิตนะคะ ก็จะมีส่วนของ โครงการที่เขียนขึ้นมาเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนักเรียนนะคะ แล้วก็ได้รับสนับสนุนจากภายนอกนะคะองค์กรต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนักเรียนนะคะ สมาคมศิษย์เก่านะคะ แล้วก็ ในชุมชนทั่วๆไปนะที่เห็นความสามารถของนักเรียน ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นความสามารถของน้องๆ จากโรงเรียนหนองฉางวิทยากันไปแล้วนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความเก่งกาจของน้องๆนะคะ นั่งอยู่ด้านข้างอ้อมแล้วนะคะ นั่นคือครูเต้ครูผู้ควบคุมวงโยธวาทิตของโรงเรียนหนองฉางวิทยาสวัสดีค่ะครูเต้
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ ถามครูเต้ก่อนเลยนะคะว่าเพราะอะไรเวลาคนนึกถึงโรงเรียนหนองฉางวิทยา
ครับผม
คนจะนึกถึงวงโยของเราก่อนเลย
ก็เนื่องด้วยวงโยธวาทิตของโรงเรียนหนองฉางวิทยาล่าสุดเลยครับ
ค่ะ อือฮึ
เพิ่งได้เข้าร่วมการแข่งขัน Thailand World Championship จัดที่จังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่าฮะ
น้องๆจากหนองฉางวิทยาส่งไปทั้งหมด2รายการ
อือฮึ
เด็กๆของเราเนี่ยหนองฉางวิทยาอุทัยธานีเนี่ย
อือฮึ
คว้าแชมป์มาทั้งหมดทั้งสองรายการเลยครับ
โอ้โฮรายการอะไรบ้างเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับรายการที่1ครับเป็นรายการ Street Parade Division 1 นะครับก็
อือฮึ
โรงเรียนหนองฉางวิทยาก็สามารถคว้าแชมป์แล้วก็รายการที่2ครับรายการ Bars Battle
อะฮะ
นะครับก็เป็นรายการที่โรงเรียนหนองฉางวิทยาก็คว้าแชมป์มาเช่นเดียวกัน
บรรยากาศการแข่งขันเป็นยังไงบ้างและผู้ที่มาร่วมแข่งขันน่ะเป็นคนไทยหมดเลยไหมหรือว่ามีต่างชาติด้วย
โอ้มีต่างชาติครับเพราะว่าเป็น
ว้าว
Thailand World Championship ก็เป็น World ก็มีต่างชาติเข้ามาหลายๆประเทศ
อะฮะ
ในโซนเอเชียของเราก็ดีก็จะมีเพื่อนบ้านเรา ในอาเซียนด้วยอะไรด้วยนะครับก็รายการที่เด็กๆตื่นเต้นมากๆก็จะเป็นรายการของ
อะฮะ
Bars Battle
ว้าวเป็นยังไงคะ
Bars Battle เนี่ยก็จะเป็นการ battle กันระหว่าง2ทีม ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาแล้วก็จะมีของโรงเรียนหนองฉางวิทยากับโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
อือฮึ อะฮะ
นะครับก็โดย battle เนี่ยจะมีกรรมการที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ระหว่างกลาง
อะฮะ
น้องๆจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ก็ทำการเล่นคนละ1 act
อะฮะ
act แรกผ่านปุ๊บเล่นก็อีก1 act ก็เป็น2 act ทั้งหมด2 act ครับก็
อะฮะ
พอบรรเลงเสร็จจบแล้วก็ด้วยความตื่นเต้นกดดันแล้วว่า
อืมใช่มันเครียดนะ
กดดันมากๆครับเพราะว่าเด็กๆก็เต็มที่แล้วก็ดุดันมันมากๆในสนามผมบอกเลยว่าบรรยากาศในสนามตื่นเต้นทุกคน
ใช่ อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นก็พิธีกรก็จะ ให้ท่านคณะกรรมการเป็นการยกมือ ตรงกลาง
บีบใจ
3 2 1 go ทั้ง3มืออยู่ที่หนองฉางวิทยา
โอ้โฮ
ครับเด็กๆก็ใจฟูทั้งท่านผู้บริหารผู้ปกครองที่
อือฮึอือฮึ
เดินทางไปเชียร์ที่สนามรวมถึงเด็กๆหรือผมเองด้วยก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่สุดครับเพราะว่า ก็ สมค่าแก่การรอคอยนะครับในรายการ
อือฮึ
Bars Battle ส่วนอีกรายการก็จะเป็น Street Parade
อือฮึ
อีก Street Parade นี่ก็ของเราก็จะได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่1
ค่ะ
แล้วก็รับถ้วยพระราชทานทั้งหมดทั้ง2รายการ
อือฮึ
นะครับก็เด็กๆก็ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับพอเอ่ยถึงหนองฉางวิทยาก็ ตอนนี้ก็นอกเหนือจากวิชาการก็จะมีด้านของวงโยธวาทิต
อือฮึ
ก็เป็นที่รู้จักของพ่อแม่พี่น้องชาวอุทัยธานีแล้วก็ชาวพื้นที่ใกล้เคียง
อะฮะ ค่ะ
ด้วยกำลังใจที่มอบให้กับเด็กๆแล้วก็ คุณครูแล้วก็คณะ ผู้บริหารนะที่มอบให้กับวงนะครับก็ รู้สึกว่า มันล้นหลามแล้วเด็กๆก็มีกำลังใจ
อืมใช่
มีความพร้อมมีความที่จะแข่งขันที่จะ แสดงศักยภาพของตนเองให้เกิดขึ้นว่าเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นเด็ก ต่างจังหวัดเล็กๆอุทัยธานี
อะฮะ แต่เขาไปได้ไกลนะ
ไปได้ไกลครับก็มีโอกาสครั้งหน้าก็
จริง
สัญญาว่าจะ พัฒนาฝีมือน้องๆให้สู่สายตา ประชาชน
ค่ะ
ชาวไทยโดยทั่วไปอีกครับ
อือฮึ ค่ะคือเบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆมันเกิดจากการปลูกฝังการอบรมสั่งสอนน้องๆที่นี่คุณผู้ชมขาที่เราได้สัมผัสคือน้องมีความรับผิดชอบมากสอนน้องยังไงให้น้องเขาสามารถมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเขาสามารถทำงานเป็นทีมออกมาได้เก่งขนาดนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายคุณผู้ชม80ชีวิตนะที่อยู่ในวงโยของเรา
ครับ ครับ
ครูเต้ทำยังไงคะ
ก็ใช้เป็นการสอนให้เขารู้จักหน้าที่
อืม
มีวินัยใฝ่เรียนรู้ แล้วก็ที่สำคัญเลยพี่ต้องสามารถสอนน้องๆได้
ใช่
พี่จะดูแลน้องๆพอพี่ดูแลน้องๆปุ๊บก็เกิดความผูกพันพอเกิดความผูกพันปุ๊บจะเป็น อันหนึ่งอันเดียวกัน
อือฮึ
พี่จะ control น้องๆว่าน้องๆครับหน้าที่ตัวเองต้องซ้อมนะน้องๆครับหน้าที่ถึงเวลาตรงนี้ต้องพักนะ
อะฮะ
เวลาถึงตรงนี้เราเอาจริงนะ อันนี้เราเล่นรู้จักหน้าที่รู้เรียนรู้เล่นรู้เอาจริง
จริงเขาก็เลยแบบว่าทำให้ทีมของเขาเนี่ยสามารถไปได้ไกลจนถึงวันนี้
ถูกต้องครับ
ครูผู้ควบคุมทีมเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะครูเต้ดูแลเด็ก80ชีวิตอะ
มีผมแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่ช่วยมาดูแล
ฮะ80คนนี่ครูดูแล2คนแล้วเด็กมีวินัยเรียบร้อยขนาดนี้นี่อื้อฮือไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ด้วยความที่ครูเก่งด้วย2นั่นคือเด็กเขามีใจที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
มีใจครับ ถูกต้องครับ
เรามีการคัดกรองเด็กไหมคะครูเต้บางทีเด็กเขามาด้วยความฝันอย่างเดียว
ถูกต้องครับก็มีอยู่2ส่วน
อือฮึ
ส่วนแรกที่จะสอบนักเรียนจะสอบความสามารถเข้ามา
อาใช่
แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยนักเรียนก็จะ เห็น พอเห็นปุ๊บเฮ้ยอยากทำเอ๊ะทำไมเขามีธงเขาเล่นธงไงก็มาสมัครกัน
อา อือฮึ
พอสมัครเราก็ทำการคัดเลือกพอคัดเลือกเสร็จเราก็ทำการ ฝึกสอนให้น้องๆได้รู้จัก ว่าอันเนี้ย เครื่องดนตรีชนิดเนี้ยที่เขาบางคนที่ไม่รู้จักเข้ามาเลย
อาค่ะ
ได้มาลองเล่นแล้วก็เกิดความรักความผูกพัน
อา
บางคนก็จะเป็นมาอยู่แล้วสอบเข้ามาแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะอยู่วงโยธวาทิตโรงเรียนหนองฉางวิทยา
อือฮึ ค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ชมรายการของเราอยู่นะคะอยากให้ลูกเนี่ยแบบเห็นลูกมีความใฝ่ฝันอยากไปอยู่ในวงโยแต่คุณพ่อคุณแม่ก็อยากรู้บริบทนะคะว่าวงโยเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างอ้อมเห็นมีคนธงด้วยนะคะมีคนที่เล่นดนตรีมีคนที่ควบคุมทีมเราแบ่ง
ครับ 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 ใช่ครับ
section กันยังไงคะพ่อแม่ผู้ปกครองที่ชมอยู่จะได้ความรู้ไปแนะนำบุตรหลานได้
ได้ครับในส่วนของวงโยธวาทิตโรงเรียนหนองฉางวิทยาเราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด section แรกจะเป็น Color Guard
อือฮึ
เรียกว่า Color Guard นักเรียนที่เล่นธงเล่นปืนส่วนนี้จะเป็นนักแสดงประกอบ นะครับส่วนต่อมาคือ นักดนตรี
อือฮึ
นะครับส่วนนักดนตรีแล้วก็นักดนตรีเราจะแบ่งออกเป็นส่วนของ woodwind เครื่อง brass แล้วก็เครื่องกระทบ คือก็จำแนกออกเป็น section ตามที่ผมได้กล่าวออกไปครับผู้ปกครองก็จะส่งเสริมบุตรหลานลูกชอบ
ค่ะ
woodwind ก็จะซื้อ woodwind ก็แซกโซโฟน
อะฮะ
ชอบเครื่อง brass ซื้อทรัมเป็ตให้
อือฮึ
ชอบ Percussion เครื่องทบก็ดูแลเรื่องของกลอง
อือฮึ
ช่วยกัน สนับสนุนให้
ลูกชอบอันไหนก็ support อันนั้น
support ดีมาก
และหัวใจสำคัญที่จะทำให้ลูกของเราอะประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายดนตรีในฐานะที่เป็นครูดนตรีมาตลอดทั้งชีวิตคืออะไรคะครูเต้
ๆครับ วินัยครับ
จริง
วินัยคือหัวใจแห่งความสำเร็จ
อือฮึ
ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าเด็กๆทุกคนที่รับชมแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ทุกคนเนี่ยเด็กก็มีความตั้งใจความรู้เหมือนกัน ปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ให้กับเขาแล้วก็สามารถนำกลับไปปรับใช้ได้ทุกกิจกรรมทุกไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาหรือกิจกรรมอื่นๆมีวินัยครับสร้างสมวินัยให้กับตนเองวินัยคือหัวใจของความสำเร็จครับ
อืมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเต้มากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะให้แง่คิดดีๆกับน้องๆที่มีความใฝ่ฝันด้านดนตรีแล้วก็ให้คำแนะนำคุณพ่อคุณแม่ที่จะส่งเสริมลูกๆของเราในอนาคตนะคะตอนนี้อ้อมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาแล้วคุณผู้ชมค่ะน้องๆนะคะวงโยธวาทิตจากโรงเรียนหนองฉางวิทยาเขาพร้อมแล้วที่จะมาโชว์ความสามารถในชุดต่อไปชุดต่อไปจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนติดตามได้กับรายการของเราวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ครับ
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปพบกับน้องๆแบบเต็มทีมนะคะเรามาพูดคุยกับตัวแทนของน้องๆกันก่อนดีกว่านะคะวันนี้มีตัวแทนจากน้องๆมาพูดคุยกับเรานะคะสองคนด้วยกันค่ะคนแรกนะคะน้องปืนและอีกหนึ่งคนน้องโดนค่ะอยู่กับเราในรายการค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวให้ปืนกับดนแนะนำตัวเองก่อนลูกว่าชื่ออะไรอยู่ชั้นอะไรเชิญค่ะ
ครับผมนายพิชิตชัยจันตาเรืองครับชื่อปืนครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับตำแหน่งรองหัวหน้าวงครับ
ครับ
ครับผมนายธีรดลอ่อนจันทร์ครับชื่อเล่นชื่อดลครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ครับตำแหน่งหัวหน้าวงครับ
ค่ะอยู่ม.6 ทั้งคู่เลยนะคะเดี๋ยวถามน้องดนก่อนเลยนะคะเข้ามาอยู่ในทีมของเราเข้ามาอยู่ในวงของโรงเรียนวงนี้ได้ยังไงลูกแล้วมีชื่อทีมมีชื่อวงของเราไหมครับ
ก็เข้ามา ตอนม.1ครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ อยากเล่นดนตรีครับแล้วก็
อะฮะ
เลยได้เข้ามาอยู่ในวงโยครับ
ค่ะแล้วตัวเองเนี่ยมีความสามารถด้านแบบว่าการเล่นดนตรีอยู่แล้วก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในวงโยหรือว่าเราเข้ามาแบบไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลยครับ
อ๋อแต่มีใจอยากเล่น
เข้ามาฝึกตอนม.1 ใช่ครับ
ก็เลยเข้ามาเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนม.1 ถ้าย้อนกลับไปเป็นยังไงมั่งน้องโดนสมัยวัยนั้นวัยใสมาก <laughs> อือหือ
โอ้โห ก็ไม่เป็นอะไรเลยครับ
แล้วคืออยากอยู่ในวงโยแล้วเราเลือกเครื่องดนตรีมาเลยไหมว่าฉันจะเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ในวงโยของฉันหรือว่าเข้ามาก่อนแล้วก็อาจารย์เป็นคนเลือกให้เรา
เข้ามาก่อนครับ
อ๋อนะคะ
ใช่ ให้ครูเป็นคนเลือกครับ
อ่ะฮะตอนเราม.1เราเล่นอะไรและตอนนี้ม.6เราเล่นอะไรตัวเดิมอยู่ไหม
เล่นเหมือนเดิมครับเล่นทรัมเป็ตเหมือนเดิมครับ
อ๋อทำเป็นเหมือนเดิมคือรักเดียวใจเดียวนะคะเธอ
ครับ
ไม่ยอมเปลี่ยนเลยนะคะเธอหลงรักเสน่ห์อะไรของแทมเป็ต
<laughs> ไม่เปลี่ยนครับ ก็ เครื่องมันเป็นเอกลักษณ์ที่เสียงค่อนข้างสูงอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วเวลาเป่าก็ส่วนใหญ่จะเด่นครับ
ไหนไหนไหนลองเป่าให้โชว์หน่อยว่าเสียงมันเด่นยังไง อ่า
ประมาณนี้ครับ
เสียงเนาะเสียงเขา มีมนต์เสน่ห์อ่ะเป็นเสียงที่แบบอยากฟังถ้าเปรียบเทียบถ้าเป็นเสียงคนเป็นเสียงผู้หญิงหรือว่าเสียงผู้ชายเป็นคีย์เสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำ
ใช่ครับ ค่อนข้างสูงครับน่าจะเป็น
อ่า
ค่อนไปทางผู้หญิงเลยแหละครับ
เนาะเสียงผู้หญิงเสียงสูงอะไรแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปคุยกับน้องปืนกันต่อนะครับน้องโดนเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในวงโยเนี่ยตั้งแต่ม.1น้องโดนเข้ามาอยู่ในวงโยตั้งแต่มอะไรลูก
ใช่ครับ
ตั้งแต่ม.1เหมือนกันครับ
ม.1เหมือนกันนะครับแล้วคือมีความฝันตั้งแต่ป.6เลยไหมว่าฉันอยากเข้ามาอยู่ในวงโย
ครับ เล่นดนตรีตั้งแต่ประถมแล้วครับก็เลยตั้งใจมาอยู่วงนี้เลยครับ
อ๋อ ครับแล้วตอนประถมหนูเล่นดนตรีประเภทไหนลูก
เล่นวงโยเหมือนกันเนี่ยแหละครับ
อ๋อแล้วตอนประถมเล่นดนตรีชิ้นไหน
ทรอมโบนเลยครับ
แทมโบนเหมือนกันโอ้โหถ้าตั้งแต่ประถมจนวันนี้นี่เธอเล่นแทมโบนมากี่ปี
ครับ ปีนี้ปีที่9แล้วครับ
นี่รักเดียวใจเดียวกว่าจะโดนอีกนะเปิ้ลว่าเธอจะไม่เปลี่ยนใจแล้วเหรอหรือว่าเขามีแบบว่าหนูถ้าเล่นเครื่องดนตรีชิ้นไหนคือเล่นตลอดอย่างนี้เหรอหรือเปล่า
เปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนได้แต่เรารักไปแล้วอะเนาะอ่าถ้ามนต์เสน่ห์ของคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเครื่องดนตรีอะเขาอยากรู้ว่า
ครับ
ตัวเนี้ยแทมโบนเนี้ยมันเล่นยังไงเสน่ห์ของเขาคืออะไรอะลูก
ก็เป็นโทนเสียงของผู้ชายที่เสียงสูงแล้วก็ การเปลี่ยนเสียงของเขาก็คือการสไลด์เนี่ยนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยครับ
ลองสักหน่อยขอสักหน่อย โดนเขาโชว์ไปแล้วปืนจะไม่โชว์ก็ไม่ได้นะต้องโชว์สักหน่อย เสียงเขาจะมีความกังวานและมีความนุ่มถ้าเป็นผู้ชายก็คือค่อนไปทางสุขุมนิดนึงว่าอย่างนั้นนะคะน้องๆชมรายการอยู่หลายคนอยากจะเก่งดนตรีเหมือนพี่ทั้งสองคนบอกเคล็ดลับหน่อยเดี๋ยวให้น้องปืนบอกเคล็ดลับก่อนว่าทำยังไงซ้อมยังไงทำตัวเองยังไงให้มันเก่งแบบนี้มีฝันอย่างเดียวมันไม่พอจริงๆ
ก็คือต้องใจรักด้วยครับแล้วก็ขยันหมั่นฝึกซ้อมครับผมฝึกซ้อมคือสำคัญเลยครับเป็นชีวิตเลยครับ
อืม ใช่
แล้วก็ฟังศิลปินของเครื่องนั้นๆด้วยครับฟังเขาเป็นต้นแบบไอดอลแล้วก็เลียนแบบเขาครับ
ไอดอลของเราคือใคร
ยังหาไม่เจอครับ
หลายคน หลายคน <laughs> อีกคนนึงค่ะน้องดนลูก
ครับถ้าอยากฝึกให้เก่งอะครับต้องเหมือนกันครับต้องหมั่นซ้อมครับ
อือฮึ
แล้วก็ โฟกัสเรื่องของ basic พื้นฐานนะครับ
อ๋อพื้นฐานต้องแน่น
ให้แน่นนะ ใช่ครับพื้นฐานต้องแน่นครับ
อืม แล้วก็ความใฝ่ฝันของน้องดนในอนาคตเส้นทางดนตรีเส้นนี้วางแผนตัวเองเอาไว้ยังไงบ้าง
ก็ ไปเรียนต่อดนตรีครับไปเรียนครูต่อแล้วก็กลับมาสอนที่นี่ครับ
โอ้ยความฝันเธอน่าขนลุกนะคาดว่ามหาลัยไหนลูก
ครับ ว่าจะไป ราชมงคลธัญบุรีครับ
อืมนะคะอ่ะฝั่งนี้ล่ะ เส้นทางฝันของตัวเอง
ก็ไปศึกษาด้านศิลปกรรมดนตรีเนี่ยครับแล้วก็จะเรียนครูต่อครับ
อือหือ
กลับมาสอนน้องๆเนี่ยครับ
เนาะเป็นความตั้งใจอะเนาะเพราะว่าเราเติบโตมาที่นี่ที่นี่เหมือนกับให้อาวุธทางปัญญาของเราในอนาคตเราจะมาคืนอาวุธทางปัญญาให้กับน้องๆนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
และวันนี้ในทีมของเราคือซุ่มซ้อมกันมานานเพื่อที่จะมาโชว์ความสามารถในรายการวันนี้โชว์ของเรามีทั้งหมด3ชุดด้วยกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่าแต่ละชุดมันเป็นยังไงเพื่อคุณผู้ชมชมรายการเนี่ยเขาจะได้เข้าใจโชว์ของเรามากยิ่งขึ้นจะได้ชมสนุกมากยิ่งขึ้น
โชว์ชุดแรกเป็นโชว์ display ครับการแสดงแปรภาพครับ
อะฮะ
เป็นห้วยขาแข้งครับเพื่ออุทัยธานีเรามีห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลกครับ
อา
แล้วก็ท่านสืบครับมีท่านสืบเป็น หัวหน้าอุทยานใน33ปีที่แล้วครับก็เลยเอาห้วยขาแข้งนั้นไปโชว์ให้คนทั่วโลกได้เห็นครับ
อะฮะ โชว์นี้คือเธอเคยได้รับรางวัลมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อาได้รับรางวัลที่ไหนมา
Thailand World Music Championship ครับที่ศรีสะเกษครับ
อาเมื่อสดๆร้อนๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อาแล้วชุดที่2คือ
ชุดที่2เป็น Bass Line Battle ครับจะมี2ชุดครับจะเป็นชุดแรกก็เป็นส่วนหนึ่งของห้วยขาแข้งเนี่ยแหละครับ
อือฮึ อา
แล้วก็ส่วนที่2จะเป็น โกโบริครับออกแนวญี่ปุ่นนิดนึงครับ
อะฮะ อะฮะๆต้องการอังสุมารินไหมลูกแต่จะเป็นแม่อังสุมารินหน่อยนะเธออย่าหัวเราะดังฉันเสียใจอาชุดที่3
<laughs> ชุดที่3เป็น Street Parade ครับเป็นการโชว์เดินแถวโชว์ความแข็งแรงของพวกเราครับ
อา อานะคะ โดนในฐานะเป็นหัวหน้าทีมความตั้งใจในการที่จะมาโชว์ในรายการวันนี้เป็นยังไงบ้างเต็มร้อยหรือว่าเกินร้อยลูก
เกินร้อยครับ
ค่ะทั้งหมดกี่ชีวิตในวงของเรา
ประมาณ80ครับ
80 ชีวิตวันนี้จะมาถ่ายทอดนะคะฝีมือให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะว่าความสามารถของน้องๆเป็นยังไงแล้วคุณผู้ชมจะไม่มีคำถามนะคะว่าเพราะอะไรน้องๆที่นี่ถึงได้รับรางวัลระดับประเทศตอนนี้เพื่อนๆของเรา
ใช่ครับ
80 ชีวิตรอเราอยู่แล้วนะคะพร้อมที่จะมาโชว์ความสามารถแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับความสามารถของน้องๆกันค่ะ